สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้สามรัฐนะคะ สามรัฐค่ะ มีเยอรมัน เยอรมัน รัสเซีย รัสเซีย แล้วก็อังกฤษนะคะ อังกฤษนะคะ สิบบนค่ะ สิบบนตามสูตรนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะวันนี้ ศูนย์ แปด สาม สี่ สองค่ะ เม็ดเดียว เม็ดเดียว ศูนย์ สามค่ะ เม็ดที่สอง แปด สี่นะคะ นะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปดค่ะ แล้วก็ สี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่ สาม สี่ สามเอาแล้วนะคะ สี่ สองเอาแล้วค่ะ แล้วก็แปด สามค่ะ นะ แปด สาม ลดแต้มนะคะ แปด สาม แล้วก็ แปด สี่เอาแล้วนะคะ ก็แปด สองค่ะ ตามนี้เลยนะคะ แนวทางหวยลัดคืนนี้ ที่ ยี่สิบหกทับสาม หกสิบสี่ ค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขนะคะ แนวทางในการลงทุนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ นะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ เม็ดเดียว ศูนย์ สาม เม็ดที่สอง แปด สี่ ค่ะ สองเม็ดตัวนี้กันนะคะ นี่นะคะ เด่น เด่นศูนย์ รองสามนะคะ เราฟันศูนย์นะคะ วันนี้ ฟันศูนย์ค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย